นี่ก็ไม่ชอบกินข้าวหลาม
วันนี้ก็มาหนองมนกันนะคะ
อือ
เป็นไงข้าวหลามอร่อยไหม
ข้าวหลามอร่อยมาก
อืม พาเที่ยวหนองมนค่ะ เดี๋ยวจะพาดูว่าตลาดหนองมนมีอะไรบ้างนะ
ดูก่อนได้ถูกใจค่อยซื้อค่ะ พี่ลองชิมดูก่อนได้เลยพี่ ของใหม่ๆร้อนๆเนี่ยค่ะ แบบเป็นถุงก็รวมกันได้นะ
นี่ค่ะ ตลาดหนองมน
ปริมาณก็เท่ากันค่ะแค่ว่าไม่ได้ตัก
มีของขายเยอะแยะมากมาย
อันนี้คือเราเอาไว้ซื้อห้าชุดแถมชุดหนึ่งค่ะ
ปลากุ้งแห้ง ของกระจุกกระจิก
แห้งร้านเดียวกัน
เยอะมากเลยนะคะทุกคน ปลาหมึก
ได้นะ อันนี้มันกรอบได้นะคะ ทำแบบไหนเนี่ยของที่ก่อนนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นโซนหนองมน ชลบุรีนะคะ ก็จะซื้อของฝากไปฝาก ทุกคน อร่อยไหม อิ่มพอดี
อร่อย
เดินชิม อิ่มพอดี นี่นะคะคือขึ้นชื่อมากเลยคือข้าวหลามหนองมนนะคะทุกคน ถ้ามาแล้วจะต้องมาชิมข้าวหลามกระบอกเล็กน่ารักมากเลย
อันนี้ขายไงนะคะ
อันนี้ก็คือขนมจากนะคะ
ให้ละร้อย
นี่กินกับอะไรอ่ะ
อันนี้กินข้าวต้มค่ะพี่กินเล่นๆได้นะอร่อยนะ
ก็ ตอนนี้ก็มาซื้อเตรียมที่จะ ห่อกลับ
ซื้อเท่าไหร่นะแทน